สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ พบกับคุณครูฮายตียะลาเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 วันนี้เราพบกันใน EP ที่ 9 กันแล้วนะคะ EP ที่ 9 นี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นั่นก็คือเรื่องการวัดความยาว วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะไปเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 อ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆ ม้านั่งตัวหนึ่งยาว1เมตร30เซนติเมตร ม้านั่งอีกตัวหนึ่งยาว1เมตร70เซนติเมตร นำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไร อันดับแรกที่เราต้องทำเลยก็คือหาสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือนำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไร อันดับที่2เราหาสิ่งที่โจทย์ให้เรามาก็หรือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ให้หรือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ม้านั่งตัวหนึ่งยาว1เมตร30เซนติเมตร ม้านั่งอีกตัวหนึ่งยาว1เมตร70เซนติเมตร คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์โจทย์ว่าข้อนี้เราจะต้องเอามาบวกหรือเอามาลบ หาคำตอบได้ด้วยการบวก คราวนี้เรามาดูการแสดงวิธีทำของโจทย์ปัญหาข้อ1นะคะ บรรทัดที่1เขียนเมตร เขียนหน่วยก่อนก็คือเมตรและเซนติเมตร ต่อไปเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรามาเขียนเลยค่ะ ม้านั่งตัวหนึ่งยาว1เมตร30เซนติเมตร ต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างที่2ก็คือม้านั่งอีกตัวหนึ่งยาว1เมตร70เซนติเมตรใส่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ คราวนี้เรามาหาคำตอบกัน อันดับแรกบวกฝั่งเซนติเมตรกันก่อน เซนติเมตรก็คือมี30เซนติเมตรบวกกับ70เซนติเมตร ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามเรานะคะ ก็เท่ากับ100เซนติเมตร ต่อไปฝั่งเมตร1บวก1เมตรก็จะเท่ากับ2เมตร ข้อนี้100เซนติเมตรจะเท่ากับ1เมตรใช่ไหมคะเราสามารถที่จะทด1นี้ไปฝั่งเมตร ก็จะได้อีก1คำตอบก็คือ3เมตร0เซนติเมตรดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่า นำม้านั่งมาวางต่อกัน จะยาว3เมตร ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2โจทย์มีอยู่ว่าเชือกสีแดงยาว3เมตร5เซนติเมตรเชือกสีเขียวยาว2เมตร75เซนติเมตร เชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดงเท่าไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะลูก ก็คือเชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดงเท่าไหร่ต่อไปหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มี2อย่างก็คือเชือกสีแดงยาว5เมตร5เซนติเมตร เชือกสีเขียวยาว2เมตร75เซนติเมตร ต่อไปเราลองมาคิดดูซิว่าข้อนี้เราจะเอามาบวกหรือเอามาลบ เอามาลบค่ะ มาดูการแสดงวิธีทำเลยนะคะเช่นเดิมเลยค่ะ บรรทัดแรกเราจะเขียนหน่วยไว้ก่อนก็คือเมตรและเซนติเมตรต่อไปเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนเลยค่ะ เชือกสีแดงยาว3เมตร5เซนติเมตร เชือกสีเขียวยาว2เมตร75เซนติเมตรข้อนี้เราจะหาคำตอบโดยวิธีการ ลบ มาหาคำตอบเลยค่ะ เชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดง5ลบ75 5เซนติเมตรลบ75เซนติเมตรได้ไหมคะไม่ได้ดังนั้นเราต้องไปยืมฝั่งเมตร1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร100เซนติเมตรย้ายมาฝั่งเซนติเมตรเซนติเมตรเดิมมีอยู่แล้ว5เซนติเมตรรวมกันก็จะเท่ากับ105เซนติเมตรส่วนฝั่งเมตรเพื่อนยืมไป1เมตรก็จะเหลือ2เมตรทีนี้เรามาลบได้เลยค่ะ105ลบ75ก็จะเท่ากับ30ฝั่งเมตร2ลบ2เมตรก็จะเท่ากับ0เมตร ดังนั้นคำตอบข้อนี้เราจะตอบว่าเชือกสีเขียวสั้นกว่าเชือกสีแดง30เซนติเมตร ต่อไปตัวอย่างที่3ค่ะเด็กๆตัวอย่างที่3เสาไฟสูง8เมตรอาคารเรียนสูง11เมตร30เซนติเมตรเสาไฟเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไร หาสิ่งที่โจทย์ถามเลยค่ะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเสาไฟเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไร ต่อไปเรามาหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ เสาไฟสูง 8 เมตร อาคารเรียนสูง 11 เมตร 30 เซนติเมตรไหนเราลองมาวิเคราะห์พร้อมๆกันซิว่าข้อนี้ต้องเอามาทำยังไงเอ่ย หาคำตอบได้ด้วยการเอามาลบ มาดูวิธีการแสดงวิธีทำเลยนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ เมตร เซนติเมตร บรรทัดที่ 1 อาคารเรียนสูง 11 เมตร 30 เซนติเมตร เสาไฟสูง 8 เมตร 0 เซนติเมตร หาคำตอบโดยวิธีการลบ เวลาลบเซนติเมตรก่อนนะคะลูก 30 ลบ 30 ก็จะเหลือ 30 เซนติเมตร ต่อไปฝั่งเมตร 11 ลบ 8 เหลือ 3 เมตร ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าเสาไฟเตี้ยกว่าอาคารเรียน 3 เมตร 30 เซนติเมตร ต่อไปตัวอย่างที่ 4 สุดท้ายแล้วค่ะลูก ตู้ใบหนึ่งสูง 2 เมตร 75 เซนติเมตร ตู้อีกใบสูง 80 เซนติเมตร นำมาวางต่อกันจะสูงเท่าไหร่เอาตู้มาวางต่อกัน โจทย์ถามคือนำมาวางต่อกันจะสูงเท่าไหร่ ส่วนโจทย์กำหนดให้ก็คือ ตู้ใบหนึ่งสูง 2 เมตร 75 เซนติเมตร ตู้อีกใบสูง 80 เซนติเมตร มาดูวิธีคิดกันค่ะ ตู้ใบหนึ่งแล้วก็ตู้อีกใบ เอามาต่อกัน แสดงว่าเราต้องเอามา บวก ถูกต้องค่ะ แสดงวิธีทำกันเลย เช่นเคย เมตร เซนติเมตร บรรทัดที่ 1 ตู้ใบหนึ่งสูง 2 เมตร 75 เซนติเมตร บรรทัดที่ 2 ตู้อีกใบสูง 80 เซนติเมตร ข้อนี้เราเอามา บวกเลยค่ะ บวกฝั่งไหนก่อนคะ ฝั่งเซนติเมตรก่อน เซนติเมตร 75 บวก 80 บวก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 แล้วได้ 155 ฝั่งเมตร 2 ไม่ได้บวกกับอะไรก็จะเท่ากับ 2 155 เราสามารถกระจายไปฝั่งเมตร ได้ก็คือ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร นี่ หรืออีกหนึ่งคำตอบ ก็คือเรากระจายจากเซนติเมตร มา 100 เซนติเมตรก็คือมา 1 เมตร มาอยู่ฝั่งเมตร ฝั่งเมตรก็จะกลายเป็น 3 เมตร 55 เซนติเมตร ดังนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดของข้อนี้ก็คือนำมาวางต่อกันจะสูง 3 เมตร 55 เซนติเมตร ส เรามาสรุปขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาอันดับแรกเลยก็คือ เราจะทำการวิเคราะห์โจทย์ก็คือหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็หาสิ่งที่โจทย์ถาม ต่อไปเราเป็นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาก็คือ เราคิดวางแผนว่าข้อนี้เราต้องเอามาบวกหรือเอามาลบ ส่วนลำดับต่อไปก็คือการแก้ปัญหานั่นก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเอง สุดท้ายเราก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราหาได้ว่าถูกหรือว่าผิด มาดูแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องฝึกทำกันวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .2 เล่ม 1 หน้า 115 และหน้า 116 ดังตัวอย่างที่ครูแนบเลยนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำเฉพาะข้อ 1 นั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา และข้อ 3 ก็คือการแก้ปัญหา ส่วนข้อ 2 และข้อ 4 ครูไม่ได้บังคับ แต่ถ้านักเรียนจะฝึกทำก็จะดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่หน่วยหน้านะคะ สวัสดีค่ะ